เกรียงไกรไทยอ่อนเพิ่นทุกข์เพิ่นร้อนแทนประชาชน ยศสิใหญ่เพิ่นกะบ่สน เดินชนคนหาความจริง ตากแดดเหงื่อไหล ข้าวแทบบ่ได้กิน ตะเวนไปทั่วถิ่นหาติชิน ด่านลอย ด่านลอยบ่ถูกต้องเพิ่นสิฟ้องให้เองถ้าตำรวจมาข่มเหงต้องเจอนักเลงแบบพ่อเกรียงไกร คนกล้าแบบนี้ผมหาจนเบิดใจแพ้ภาพสดยามใด ผมกดไลค์ตลอดมา สู้ต่อไป พ่อใหญ่แห่งหนองบัวลำพู ผมสิเคียงคู่ สิสู้บ่ยอมไปใส่ เอาความยุติธรรม มาให้พี่น้องพ้องไทยตำรวจซัวๆกะเบิดไป ฝากผู้ใหญ่จงช่วยดูแล ยศบ่มีนำเขา ดาวบ่มีบนบ่า คือคักแท่นาพ่อนา หาคนกล้ามาดนละตัว เฮาฮู้กฎหมายตำรวจใดสิกล้าทำชั่ว หายจากหน้ามืดตามัวตำรวจซัวๆกะเบิดไป สู้ต่อไป พ่อใหญ่แห่งหนองบัวลำพู ผมสิเคียงคู่ สิสู้บ่ยอมไปใส่ เอาความยุติธรรม มาให้พี่น้องของไทย ตำรวจซัวๆกระเบิดไป ฝากผู้ใหญ่จงช่วยดูแล ยศบ่มีนำเขา ดาวบ่มีบนบ่า คือคักแท่นาพ่อนา หาคนกล้ามาโดนเนื้อตัว เฮาฮู้กฎหมายตำรวจใดสิกล้าทำสัวหายจากหน้ามืดตามัวตำรวจสัวกะเบิดไป
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนฮะสวัสดีพี่จำลองครับ เบอร์ไหนเอ่ยเบอร์ไหนเอ่ย
ฮัลโหล
ว่า เอาของลงที่ร้าน ใคร ทำไมอ่ะมันจะมาเหรอ เราไปหาตอนเนี้ย เออ สู้ต่อไป พ่อใหญ่หนองบัวลำพู ผมสิเคียงคู่สิสู้บ่ยอมไปใส่ สวัสดีทุกคนฮะสวัสดีตอนเช้าครับ ไม่น่าเช้านะ11 โมงแล้ว สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีตอนเช้าครับทักทายครับผม ก็มีเรื่องมาพูดคุยกัน นิดนึงนะครับ หลังจากที่ เมื่อคืนมีเหตุการณ์ อ๋อ นึกว่าอะไร พอดีเห็นถอยเข้าถอยออก ถ้าหลายๆคนได้ดูคลิปเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็มีเหตุการณ์ที่ ท่านประธานธนกิจและก็ทีมงานนะครับหลายๆท่านได้เดินทางไปทำ ภารกิจที่อุบลราชธานีวันนี้นะครับก็เดินทางแต่เมื่อวานแล้ว ก็จะเห็นหลายๆคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปของป๋าธนพัฒน์แล้วก็คลิปของพี่หนุ่มที่ลงถนนหักนะครับของป๋าธนพัฒน์ที่ลงวังน้ำเขียวนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้คือเด็ดสุดก็คือ ท่านประธานธนกิจไม่ได้ตั้งใจไปดูด่านนะฮะตั้งใจจะเข้าที่พัก แต่มีกลุ่มคนบางกลุ่มนะ กลุ่มคนบางกลุ่มคงคิดว่าตัวเองเป็น เจ้าของประเทศนะครับ คงคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของประเทศนะกลุ่มคนนะผมพูดถึงกลุ่มคนบางคนบางกลุ่มบางคนนะครับ คือ เขาจะเรียก ใครตรวจก็ได้จะเรียกใครค้นก็ได้จะสงสัยใครก็ได้นะครับคืออำนาจคือล้นฟ้า ล้นฟ้าล้นบารมีเหลือเกิน สวัสดีครับพี่อุดม เอาอะไร ทำไม
ฉันก็จะคุยกับเธอนะสิ
เอา ไลฟ์สดอยู่เนี่ย
ลงมากันนะ
หลายคนที่ดูคลิปก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่กระทำ นะครับ ลองให้คิดกันเล่นๆดูว่าถ้าไม่ใช่ท่านประธานธนกิจ นะครับถ้าเป็นประชาชนทั่วไปหรือบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ไม่รู้ระเบียบ ที่ไม่รู้ขั้นตอนไม่รู้กฎหมาย นะครับ จะโดนอะไร นะ จะโดนอะไรบ้าง บุคคลเหล่านี้เขาจะยัดเยียดอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าการกระทำคือหนึ่งนะฮะ หนึ่งท่านมายืนดัก หน้าปากซอย ทั้งที่นะครับทั้งที่เข้าใจแหละว่า ข้างหน้าอีก100 เมตร เป็นจุดตรวจ หรือจุดสกัดก็ไม่ทราบได้นะครับ เพราะว่าจุดตรวจจุดสกัดเนี่ย หลายๆคนเจ้าหน้าที่หลายๆคนจะใช้คำนี้ ควบคู่กัน นะครับ แต่ในระเบียบจริงๆแล้วเขาให้แยกนะครับระหว่างจุดตรวจกับจุดสกัดเขาให้แยกนะครับ แต่เจ้าหน้าที่จะบอกว่าเป็นจุดตรวจจุดสกัด เพราะอะไรฮะ เพราะเขาคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่กินหญ้าไม่ได้กินข้าว นะครับ ถ้าลองประชาชนไปเจอจุดไปเจออะไรก็ช่างอะที่เขาตั้งอยู่กลางถนนอะแล้วถามว่า มันคืออะไรครับมันคือจุดอะไรครับ เขาก็จะตอบว่าจุดทุกอย่างนะครับ จุดทุกอย่างในระเบียบของสตช.ไม่มีนะครับไม่มีผมบอกเลยว่าคำว่าจุดทุกอย่างไม่มีนะครับในสตช.ระเบียบสตช.ออกมาว่านะครับการที่จะตั้งได้มีอยู่3อย่างเท่านั้นนะครับ ด่าน จุดตรวจ จุดสกัดมีอยู่3อย่างแค่นั้นครับ ส่วนเจ้าหน้าที่จะแจ้งว่าเป็นจุดว43ว43ถูกต้องฮะ มันก็จะอยู่ในข่ายของจุดสกัด นะครับ เพราะอะไรฮะเพราะจุดสกัดจะตั้งได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วน นะครับว43ก็คือเหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วน อันนั้นผมเข้าใจได้นะครับ แต่จะมาอ้างว่าจุดตรวจจุดสกัดกวดขันวินัยจราจรป้องปราม ตรวจค้นยาเสพติด อันนี้คือ ไม่รู้ว่าใครสอนนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครสอน และไม่รู้ว่าทำไมถึงกล้าพูดนะครับ หรือเขาคิดว่าพวกเรากินหญ้า นะ ทั้งที่ระเบียบ ที่ออกมานี่คือออกมาให้กับ ผู้ใต้บังคับบัญชาใช้ ระเบียบข้อบังคับ ที่ออกมาบังคับใช้เฉพาะหน่วยงานนั้นไม่เกี่ยวกับประชาชนอย่างเรานะครับ และทำไมเขาถึงไม่ศึกษาระเบียบไม่ศึกษาขั้นตอนของสตช.ที่เขาออกมาให้ ใช่ไหมครับ แล้วทำไมประชาชนอย่างเราเนี่ย ทำไมถึงต้อง มาเรียนรู้ระเบียบขององค์กรเหล่านี้ เพราะทุกวันนี้ที่เราเห็นมันเป็นอะไรที่มันขัดกับระเบียบ ผมถามว่าถ้าไม่มีคน ที่เข้าไปรู้ในระเบียบในขั้นตอนการตั้งจุดตรวจจุดสกัดของเขาเนี่ย ประชาชนทั้งประเทศ จะรู้ไหมครับว่าเจ้าหน้าที่เหล่านั้นทำถูกหรือทำผิด ไม่มีใครรู้นะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะที่ผมบอกว่าระเบียบและขั้นตอนที่เขาออกมาเขาใช้บังคับเฉพาะหน่วยงานนั้นๆ ไม่เกี่ยวกับประชาชนนะครับไม่เกี่ยวกับประชาชนนะ เพราะคนที่ออกระเบียบและขั้นตอน คือสตช.นะครับสตช.ที่ออกมาก็คือออกมาบังคับใช้กับ ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศ ไม่ได้ออกมาบังคับใช้กับประชาชน เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ ทุกคนที่ออกมาปฏิบัติหน้าที่ ควรที่จะต้องรู้ระเบียบเหล่านี้และขั้นตอนเหล่านี้ ก่อนที่ท่านจะมาละเมิดสิทธิประชาชน นะครับ ทุกวันนี้ที่เราเห็นก็คือ บุคคลเหล่านี้หรือองค์กรเหล่านี้ บ้าอำนาจเกินไปนะครับ คงคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของประเทศ คงคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าคนนายคน ใส่เครื่องแบบแล้วกูจะบังคับข่มเหงข่มขู่ใครก็ได้ หรือว่าไม่จริงครับ ยิ่งคลิปของท่านประธานธนกิจเมื่อคืนนี้ยิ่งชัดเจนนะฮะยิ่งชัดเจน อำนาจล้นฟ้าเลยอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามาจากไหนนะครับ อยากจะข่มขู่ใครก็ข่มขู่อยากจะสั่งอะไรก็สั่ง พอประชาชนไม่ทำตามบอกว่า ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงาน ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน แล้วผมถามว่าไอ้คำสั่งน่ะ มันมีอำนาจให้สั่งได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ไหมครับ ใส่ชุด แล้วออกมาสั่งประชาชนเนี่ย ประชาชนต้องทำตามทุกอย่างเลยใช่ไหม ผมอยากให้ เจ้าหน้าที่เหล่านี้นะครับลองคิดดูใหม่นะ ว่าพวกท่านไม่ใช่เทวดา นะครับพวกท่านไม่ใช่เทวดา พวกท่านก็คนคนนึงนี่แหละ แต่ดีหน่อยตรงที่พวกท่านเป็นผู้ รักษากฎหมาย นะครับเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย แต่กฎหมายไม่ได้ให้ท่านใช้อำนาจได้ขนาดนั้น นะครับ กฎหมายเขาออกมาชัดเจน ว่าท่านทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้าง แต่ทุกวันนี้ สิ่งที่เราเห็นพวกท่านกระทำคือ ทำอะไรก็ได้ตามใจท่าน ผมว่ามันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ มันสมควรที่จะ เปลี่ยนแปลงได้แล้ว นะครับองค์กรนี้สมควรที่จะเปลี่ยนแปลงได้แล้ว ถามว่าตำรวจดีมีไหมมีครับ ตำรวจดีๆมีแต่เขาไม่ออกมาทำแบบนี้กัน นะครับ ตำรวจดีๆเรา เชิดชู เราสรรเสริญ เราเคารพนับถือ แต่จะหาตำรวจดีๆผมบอกเลยว่าหายากนะครับหายาก แต่มีอยู่จริงนะครับ ส่วนตำรวจที่ออกมาแล้วโชว์ power เก่งกลาง มีทุกวัน มีให้เราเห็นทุกวัน คำสั่งของสตช.หรือว่าคำสั่งของท่านจักรทิพย์ ที่ออกมาแต่ละคำสั่งเนี่ย ผมไม่รู้ว่าออกมาเพื่ออะไร ออกมาเพื่อให้ลูกน้องปฏิบัติหรือว่าออกมาเพื่อให้ประชาชนฟังแล้วดูดี ถ้าคำสั่งเหล่านั้นออกมาแล้วลูกน้องไม่ปฏิบัติตามแล้วมันจะมีมาตรการ1 2 3อะไรบ้าง ประชาชนอย่างเรารู้ไหมครับไม่รู้ ผมเลยเกิดข้อสงสัยว่าคำสั่งหรือระเบียบต่างๆที่ออกมาบังคับใช้กับผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ย ถ้ามีผู้ใต้บังคับบัญชา บางคนที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง แล้วสตช.หรือว่าท่านจักรทิพย์จะมีมาตรการอะไร เข้ามาตรงนี้บ้าง นะครับ ผมยกคำสั่งง่ายๆเลยเอาคำสั่งเดียวเลย เนี่ยคำสั่งง่ายๆเลยนะฮะ คำสั่งเร่งด่วนด่วนที่สุดนะครับคำสั่งเร่งด่วนนะด่วนที่สุด ออกจาก ท่านจักรทิพย์ชัยจินดานะครับถึงผู้รับปฏิบัติ ผู้บัญชาการ ผู้กำกับ ทุกภาคนะครับ คำสั่งที่ 0007/02 นะครับ คำสั่งที่ 0007/02 ลงวันที่ 14 ธันวาคม 60 นะครับ อันนี้ผมจะอ่านทุกบรรทัดของคำสั่งนี้นะครับ มันจะมีอยู่แค่2ข้อ 2 ข้อแค่นั้นเอง แต่ผมไม่ทราบว่าคำสั่งนี้ถึงหูผู้ใต้บังคับบัญชาหรือไม่ นะครับ อันนี้คำสั่งนะ เดี๋ยวผมอ่านคำสั่งจบเดี๋ยวผมจะ เลิกแล้วเพราะว่าป๋าธนพัฒน์ไลฟ์สดแล้วนะครับ ผมไปเร็วๆเลยแล้วกันนะ ข้อ 1อ้างถึงวิทยุตำรวจด่วนที่สุดที่ 007/01 ลงวันที่ 15 พฤศจิกายน 60 เรื่องกำชับข้าราชการตำรวจฝ่ายปฏิบัติการพื้นที่ทุกนาย ต้องแต่งกายและตัดผมสั้นให้เรียบร้อย โดยเฉพาะขณะแต่งเครื่องแบบจะต้องมีทรงผมที่แสดงออกถึงความเป็นผู้มีระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด โดยให้ผู้บังคับบัญชาหัวหน้าหน่วยงานทุกระดับปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างนั้น อันนี้ข้อ 1นะครับ ข้อ 2 เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในแนวทางเดียวกัน จึงให้กำชับข้าราชการตำรวจทุกหน่วยในสังกัด ทุกหน่วยในสังกัด ให้ ประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบ วินัยโดยเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขณะแต่งเครื่องแบบ ต้องแต่งกายให้เรียบร้อย หลีกเลี่ยงการแสดงกิริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ เช่นยืนกอดอกยืนล้วงกระเป๋ายืนพิงเท้าแขนเท้าสะเอวหรือนั่งไขว่ห้างเป็นต้น รวมตลอดถึงการไม่แสดงกิริยาวาจาใดๆ ในลักษณะหยาบคายดูหมิ่นหรือเหยียดหยามประชาชน โดยให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่าง และเข้มงวดกวดขันการปฏิบัติของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด หากตรวจสอบพบข้อบกพร่องให้ผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยเคร่งครัด แล้วรายงานผลให้ตร.ผ่านวน.ทราบ จึงเรียนมาเพื่อทราบ และถือปฏิบัติโดยเคร่งครัด พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนนะ อันนี้ผมมาอ่านให้ตำรวจ ผู้ใต้บังคับบัญชาฟัง เพื่อมันยังไม่เคยถึงหูพวกท่านนะครับ เผื่อมันยังไม่เคยถึงหูพวกท่านนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝากไว้เร็วๆนี้เราน่าจะมีกฐินกองที่2นะครับที่ผมจั่วหัวโพสต์นี้ไว้ เราน่าจะมีกฐินกองที่2หวยน่าจะไปออกที่อุบลราชธานีนะครับ ส่วนจะเป็นวันไหนตอนไหน ฝาก FC ทุกคนติดตามด้วยนะครับ ยังไงอุบลราชธานีก็น่าจะมีกฐินกองที่2ของนักรบด่านเถื่อนนะครับ คลิปนี้ไลฟ์นี้ผมขอจบเป็นเท่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวนะครับฝากทุกคนเข้าไปติดตามของป๋าธนพัฒน์ด้วยตอนนี้ป๋าธนพัฒน์ไลฟ์สดอยู่นะครับ วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะฮะฝากติดตามกฐินกองที่2นะฮะไปออกที่อุบลแน่นอนนะครับ คลิปนี้วันนี้ก็ สวัสดีครับแจ็คแซ่ล้อ